ได้ฟินสักที อร่อยอ่ะ หายไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
เฮ้ย นาย
เธอ
นี่นาย
นี่เธอ
พ่อมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เอาก็นี่ร้านฉัน ห้ามไปบอกใครนะว่าฉันเป็นเจ้าของร้านและเป็นคนทำเค้กอ่ะ
ฮะ
ถ้าใครรู้นะฉันอายตายเลยอ่ะ
นายต้องติวภาษาอังกฤษให้ฉันจนกว่าฉันจะสอบผ่าน ตามนั้นจ้ะ พ่อนักเลงคนเก่ง
ก่อนอื่นแล้ววันจะพา เรามา ให้พบ
แล้วในชีวิตเนี้ยชอบทำอะไรมากที่สุด
ทำเค้กแล้วมั้ง
เลยทุกอย่างนั้นเรารู้คำตอบ